สวัสดีครับ นี่คือบอร์ดไฟวิ่งเวอร์ชันที่สอง ซึ่ง เวอร์ชันนี้จะ ลดขนาดของตัว ไอ ซี ลง ให้มีขนาดกระทัดรัด ส่วนการ output ที่ออกไปก็ มีเท่าเดิมก็คือ แปด จุด จะสังเกตได้ว่า มีการ โปรแกรมเข้าไปนะครับ โปรแกรมในที่นี้มีอยู่ สิบเอ็ด โปรแกรมนะ ในการใช้งาน นี่ยกสวิตช์ขึ้นมา แบบนี้ก็คือโปรแกรมที่หนึ่ง โปรแกรมที่สอง นะครับ ก็จะวิ่ง สาม จุด ด้าน ซ้ายมือจะเป็นไฟวิ่งอิสระซึ่งกระพริบอยู่ตลอดเวลานะ ต่อไปเป็นโปรแกรมที่สาม นะก็จะวิ่งกระพริบ สี่ จุด ต่อไปเป็นโปรแกรมที่สี่ โปรแกรมที่สี่จะกระพริบ ห้า จุดนะ โปรแกรมที่ห้ากระพริบ หก จุดไล่ไปเรื่อยๆ แล้วก็ โปรแกรมที่หก นะครับก็กระพริบ เจ็ด จุด โปรแกรมที่เจ็ด กระพริบหมดเลยครับ แปด จุดทั้งหมด จากนั้นก็เป็นโปรแกรมที่แปด ก็จะเป็นไฟหรี่นะ กระพริบไม่ใช่กระพริบกับเป็นหรี่ ซึ่งจะเร็วนะกับหรี่เร็วกับ หรี่แบบช้านี่โปรแกรมที่เก้า จะหรี่ขึ้นมาช้าๆค่อยๆสว่าง แล้วก็ค่อยดับ นะ โปรแกรมที่สิบ เอาขึ้นมา ลงข้างล่างหมดเลย จะติดค้างหมดเลย นะไว้เทสไฟว่าไฟติดทุกดวงไหม โปรแกรมสุดท้ายก็เป็น ขึ้นบนหมดเลย ก็จะกระพริบทั้งแปดดวง นะครับ ต่อไปจะเป็นการเซตความเร็วในการกระพริบนะ ความเร็วแรกที่ กล่าวมาก็คือเร็วที่สุดนะ ความเร็วจะมีอยู่ สี่ระดับนะครับก็คือเอา jumper ออก แล้วก็ใส่ jumper หนึ่ง สอง สาม ก็จะกระพริบ ลดหลั่นลงไปนะอันบนสุดก็จะกระพริบช้าที่สุด